อีหลากินข้าวอิ่มแล้วบ่ลูก ฮะน้องไหมทองกินข้าวอิ่มแล้วใช่ไหมคะเอ้ากินข้าวอิ่มแล้วก็จะนอนเลยเหรอคะ อุ้ยเพิ่นหอมแม่เพิ่นไหมอุ้ย หอมแก้มหอมแก้ม
หนูง่วงแล้ว
น้องไหมทองก็ ทานอิ่มแล้วท้องอ่องป่องแล้วก็จะนอนเลยเหรอ
หาวแล้วสองหาวแล้ว
นี่หาวอีกแล้วสองหาวแล้วไปไหนแล้วโอเคน้องไปกินข้าวให้อิ่มก่อนนะคะ หนูกินข้าวให้อิ่มก่อนนะคะไหมทอง อีหลากินข้าวให้มันอิ่มก่อนเด้อ
กันอยู่ในห้องอัน
เก็บไว้ก่อน <laughs> นี่เลย ไหมทองอุ้ยหอมคุณแม่อีกแล้วหอมแม่อีกแล้ว นั่นนั่นนั่นหอมแล้วก็หาวอ่ะหาว <laughs> อันนี้ดื้ออันนี้ดื้ออันนี้จะงองแงนะคะบ๊ายบาย
ไหม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีนะคะหนูจะไปนอนแล้วเหรอลูกไม่เล่นกับคุณยายก่อนเหรอ ยายมาเล่นด้วยแม่ยายคิดถึงจะนอนแล้วเหรอคะ ไหมทองจะนอนแล้วหรือคะอุ้ยอุ้ยกัดหรือหอมลูกอย่ากัดนะคะอย่ากัดนะคะ ถ้ากัดแล้วไม่
นอนแล้ว
ดีเลยเราจะเป็นอันตรายถ้าหนูกัดเรานะ โอเคไหมลูก อุ้ยทำไมไหนดูสิขอจับพุงหน่อยพุงป่อง โอ้โหพุงป่องพุงป่องพุงป่อง ไหมทองกินอิ่มแล้ววันนี้พุงป่องเลย สวัสดีจ้า อ้าว ไหมทองจะได้ชื่อคลิปไหมทองอะไรเนาะวันนี้ ไหมทองห้าหาว ไม่สามหาวนะแต่ห้าหาวเนาะไหมทอง โอ้โห นี่นี่นี่ดูที่เนี่ย น้องไหมทองกินแล้ว
นั่งอ่ะ
<laughs> ลงบันไดง่ายมากเลยค่ะเนี่ยอุ้ยจะไปไหนลูกไหมทองกินอิ่มแล้วก็เดินเล่นเหรอคะ กินอิ่มแล้วโอ้โหน้องไหมทองเดินเล่น
กินอะ ลองกินดู มันอยากอยู่น้ำซื่อๆนี่แล้วมัน คันอยู่น้ำแท้ๆก็กินดู
ไหมทองกินอาหารเม็ดลองดูนะคะ ว่าจะชอบไหมอุ้ยเสียงเคี้ยวกล่อมแกมกล่อมแกม เคี้ยวกล่อมแกมกล่อมแกม
อยากเข้าห้อง
อยากเข้าห้อง
คอมันนี่ค่ะ
โอ้ยไปแล้วอยากเข้าห้องไปเคาะประตูอีกละ ไหนอยากเข้าไปที่ลูกอยากเข้าไปในห้องแล้วเคาะเร็วเคาะประตูเร็ว เข้าประตู ถ้าอยากเข้าก็เคาะเลย นี่มาเคาะประตู นั่นแหละลูก ถ้าอยากเข้าก็เคาะประตูก๊อกก๊อกก่อนเร็ว โอ้โหเคาะเลยเคาะเลยอุ้ยไหมทองอยากเข้าห้องแล้ว ไหมทองเคาะประตูลูกเคาะประตูเลย อ๋อ อยากจะเข้าห้อง ดูสิเนี่ย โอ้อยากเข้าห้องหาแม่ปอยสงสารจังเลย นี่นี่เนาะเนาะอยู่กับยายไหมไปเล่นกับยายไหมลูก อุ้ยอยากเข้าห้องเอาเคาะประตูเลยลูกเคาะเคาะเคาะดูสิ รอยไหมทองข่วนไหมไม่ใช่เนาะ น้ำนะคะน้ำโดนน้ำท่วมตอนนั้น โดนน้ำนะคะ จะเข้าห้องน้ำเหรอคะ โอ้โหไหมทอง หายาย หายายเหรอลูก อุ้ยอยากเข้าห้อง เคาะเลยลูกก๊อกก๊อกก๊อกเคาะเลยค่ะ เคาะประตูเลย นะทำยังไงเหรอ อ๋อปีน ไม่เคาะแต่ว่าปีนแล้วก็ น้องไหมทองเคาะประตูเร็ว โอ้อยากเข้าห้องเอาเคาะประตูเลยลูก เคาะประตูเร็ว เคาะประตูก่อนเร็ว อุ้ย ไปเลยวิ่งแบบชนเลย